ถูกชนแล้วหนีครับจำเลขทะเบียนได้จำสีรถได้รุ่นได้แบบนี้ครับ สามารถเคลมได้หรือไม่ครับ ในกรณีครับที่ ถูกชนแล้วหนีครับลักษณะแบบนี้ครับจะเคลมได้ครับ ในประกันครับตั้งแต่ประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ครับซึ่ง ในการครับที่จะเคลมนั้นครับ ในส่วนของการจำเลขทะเบียนรถครับหรือว่าจำสีรถแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานครับจากกล้องหน้ารถหรือว่ากล้องวงจรปิดรอบๆแบบนี้ครับจะไม่สามารถเคลมได้ครับจะเคลมได้ครับเฉพาะประกันประเภท 1 เท่านั้นครับ และมีค่าเงื่อนไขครับที่ ถูกชนแล้วหนีครับถ้าเป็นประเภทอื่นแบบนี้ครับเราไม่สามารถครับตามตัวได้จะเคลมไม่ได้ครับแม้ว่าเราครับจะทราบ ทะเบียนรถ แล้วก็จำสีรถรุ่นรถ ก็ตามครับอย่างไรครับสิ่งสำคัญครับติด กล้องหน้ารถไว้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ติดไว้ครับเกิดบริเวณนั้นครับไม่มีกล้องวงจรปิดครับจะไม่สามารถเรียกร้องในจุดนี้ได้ครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามท่านมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ